แต่มีค่านิยมหนึ่งมีน้องผม ติดอยู่ในใจ ยัง อะไรก็เรียกว่า มีความรู้สึกว่าพอเห็นถึงมันสะท้อนทุกที่นะ ไอ้นั้นเลยพี่น้องนะไอ้กระบวนการกีฬาสีปารีสก็นั้น ประสานความสัมพันธ์เนี่ย เนาะ ถ้าคิดที่หนึ่งพี่น้องนะ มันได้มัสลฮัตมันได้ผลประโยชน์ไปดอกอะไรมั่ง ผมตั้งคำถามก็คิด สองแล้วมันเป็นการหลอกเลียนแบบทะชับบุ มาจากกลุ่มอื่นหรือไม่ เนี่ย ที่ลูกสาวของเราพี่น้องเอาสาวสาวปัดหน้าท่าเกมท่าลูดปากแดงที่เดินถือปลายอยู่นี่ ไปโชว์นี่พี่น้อง เนี่ยพอผมเห็นก็คือมันจะสะท้อนนั้น มันจะสะท้อน แต่ถ้ามันปิดหน้าเสมดพี่น้องนะอย่าโชว์ฟ้ามาไม่เคยเห็น ไอ้นี่ซาว่าอีกระดับหนึ่ง นะ แต่พอว่าบัวโรงนั้นบัวก็ทำได้เนาะโรงนี้ก็ทำโรงโน้ก็ทำอี เนี่ยผมก็นั่งนึกพี่น้องเห็นก็คือนึกทุกที่ เอานึกทุกที่ว่าอี มันสวยมามันโตกตองมาเนี่ย นะมันก็น่าคิดอยู่ แต่ว่านะผมตั้งประเด็นพันนี้นี่นะว่าพี่น้องบวกลบคูณหารได้เลยเนาะนะบวกลบคูณหารได้เลยว่า มันเหมาะสมหรือไม่ บางทีเราปั้นตั้งตอนเด็กๆมานี่ไม้เบี้ยบางทีตัดยางก่อนลูก ลูกว่าดูรำมีเยอะลามา ชุดเต่าเดยลูดเต่าเดยพันหน้าตาเกมเต่าเดยพี่น้อง เนี่ยรู้สึกว่ามัน ทำเม่งทำเม่งนั้นพี่น้องนะจะซับว่ามันทำเม่งทำเม่งอยู่ ครับ ครับ อืม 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 มากตัวเอง อืม อ่า อืม อย่า อย่าฟากคอคิดเลยนะ ปันตรงไว้เลย <laughs> อืม เออ อย่าไปคิดเองนะ <laughs> อ่าฮ่าฮ่า ค่าพนันค่าหลายเรียงสักอีดพี่น้อง จุดประสงค์เป้าหมาย นะถ้าไปถามเลียวนี้ก็คือ สร้างความรัก <coughs> ความสัมพันธ์ <coughs> ความสามัคคี นั่นคือจุดประสงค์เป้าหมาย นะเมื่อเป็นสร้างความรักความสัมพันธ์ความสามัคคีนี้พี่น้อง นะ สามารถที่จะทำได้หลากหลายรูปแบบ ที่ดีกว่านี้ นะทำได้มาก ที่ดีกว่านี้ นะดีกว่าขบวนเดินพาเหรดนี่พี่น้อง ที่เดินอยู่รอบบ้านนี้ สามารถทำได้ด้วยวิธีอื่นๆมากมาย แต่ไม่พี่น้องว่าฉันที่เลือกวิธีนี้นี่แหละ ไม่เอาวิธีไหนเลย วิธีอื่นเทียบดนมันเทียบบ่ว่ากันยังแต่มันเปล่านี่ เด็กมันไม่เอานะสมมติว่าที่เลือกวิธีนี้แหละ หนึ่งที่ต้องมาคิดกันพี่น้อง ตะชับบุฮ์การหลอกเลียนแบบ การหลอกเลียนแบบที่ฮารัมนี่พี่น้องก็คือ มันเป็นอัตลักษณ์มันเป็นเอกลักษณ์ ของลัทธิศาสนาอื่นหรือไม่ ตรงเนี้ย มันตะชับบะฮาบิกอมินฟาวามินฮุมนี่พี่น้องเอาตรงนี้ก่อน เอายกตัวอย่างถ้าเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ถ้าว่าพอใส่ชุดนี้ปั๊บโอ้นี่คือเล่าบรรดามุชริกีนเล่าบรรดากาฟิรินไม่ใช่มุมิน มันเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยตรง ไอ้นี่แหละถือว่าอาดัตประเพณีพันนี้ตะชับบุพันนี้ถือว่าฮาราม นะ ซึ่งตรงนี้พี่น้องรวมคิดเลยว่า ฟันธงได้ไหมว่าถ้าว่าพอเป็นขบวนพันนี้นี่ มันเป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาเนี่ย ซามันจะได้ไหมตรงนั้น แต่หลักการของตะชับบุนี่พี่น้องที่ฮารัมนั่น ที่ฮารัมก็คือ พอสัตตาไปเห็นปั๊บโอ้นี่ไม่ใช่มุสลิม งานนี้นี่ เป็นอัตลักษณ์เอกลักษณ์ เหมือนผมเคยพูด อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอิสลามเมื่อพบกันนี่ คือการญาบัตตั้งงานการอิสลาม แต่เมื่อเรายกมือไหว้นี่ มันไม่ใช่อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอิสลาม ที่เรามาใช้ นั่นในการยกมือไหว้นี่พี่น้องผมก็เคยพูดแล้ว นะไม่ใช่เราไม่ให้เกียรติพี่น้องไม่ใช่ว่าเพื่อนพี่น้องญาติผู้ใหญ่ต่างศาสนาในเราไม่ให้เกียรติไม่ใช่ ถ้ามาบ้านเรายังม้วนทองเรายกน้อยเตอไม้ ถ้าแต่งจีนน้อยในใหญ่พี่น้องเราผ้าน้อยนั้น นะ ยังป่าพงเราเก่งป่าพง เราไม่ใช่ว่าไม่ยกมือไหว้เนื่องจากเกลียดต่อทานนี่ไม่ใช่ แต่ว่าเรานี่พยายามรักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของอิสลาม ไว้ให้ลูกหลานสืบต่อต่อไป โดยพี่น้อง <coughs> ชาวพุทธเองเนี่ย หลายๆท่านเคยพูดสะท้อนว่า เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไทยพุทธสมัยอดีตพี่น้อง การแต่งตัวให้เลยไหม ผ้าสิ้นเสื้อยาวแต่พอลูกหลานไม่ยึดอัตลักษณ์เอกลักษณ์ไว้ตามชาวตะวันตกพี่น้องหมดม้วนกัน เลือดที่สายเดียว นะ เช่นเดียวกันเราพี่น้อง ฝึกฝนสอนแก่ลูกหลานเนี่ย ให้รักษาอัตลักษณ์เอกลักษณ์ไว้ให้ลูกหลาน เพราะนั้น การตะชับบูเชกเช่นนี้พี่น้อง อยู่ตามกลางการกิลับระวังฮารัมและมักรุฮ์ ถ้าท่านมีความจำเป็น เอาถ้าตักลิดได้ว่ามักรุฮ์ บางที่ความจำเป็นของเราไม่เหมือนพี่น้อง นะเราอยู่ในระดับ นะองค์กรต่างๆที่ทำงานตรงนั้นขึ้นลงพบปะผู้ใหญ่เอาถ้ามีความจำเป็นท่านก็ยกมือไหว้ไป แต่อีกคนหนึ่งพี่น้องตัดยางอยู่ที่ควรนี้ ขับรถโดยสารตัดยางควรถามมามีความจำเป็นไหมก็ไม่มีความจำเป็น เพราะฉะนั้นอยู่ในท่ามกลางมักรุฮ์และฮาราม ทำได้ บางกรณีไม่อนุญาตให้ท่านทำได้นี่ในอีกกรณีสุดแล้วแต่ แนวการใช้ชีวิตของเรา เพราะนั้นถามว่าที่เขาจัดนี่พี่น้อง เข้าในแต่ชับบุหมาย เอาความผิดบางโลกก่อนเนี่ยอับุซาการอซาว่า ครับ อ่า ผมมองว่าไอ้การจัดขบวนการดังกล่าวนี้นี่มันเป็นภาคบังคับจากนู่นมา ถ้าไม่บังคับพี่น้องครับ ถือว่ามันไม่ได้อยู่ในภาวะดอรูเราะห์จำเป็น นะครับถ้าไม่มีกฎหมายที่จะบังคับ มันความสมัครใจของเราดอก หนึ่ง การตะชับบูในรูปแบบดังกล่าวมันผมบอกพี่น้องอยู่ในฮารามกับมักรุห์ที่หมุนเวียนกันอยู่ แต่เมื่อเราไม่มีความจำเป็นนี่ ก็ไม่ต้อง แต่ที่ได้จัดนั้นนะโรงเรียนชั้นเด็กสมัครลุยสักอีแล้วนะปนันดอก มันไม่มีความจำเป็น เมื่อไม่มีความจำเป็นพี่น้องเลือกเดินระหว่างมักรุฮ์กับฮารัมเนี่ย มันก็เดินบนเส้นทางที่ว่า ถ้าพูดถึงความปลอดภัยเนี่ยมันก็ไม่ปลอดภัย เนาะ ผมบอกตรงนั้นพ่อเลยพี่น้องนะเบกรับเบกสู้สักอีตรงนั้นว่ามักรุฮ์กับฮารัม ซึ่งล้วนแล้วแต่อยู่ในจุดที่ว่า ชาโรชายให้ละทิ้งทั้งสิ้น ฮารัมกับชาโรชายละทิ้ง มักรุฮ์กับชาโรชายละทิ้งแสดงว่างานนี้นี่ชาโรไม่ได้ว่าสุนัตให้ทำเลยไม่มี ครับ ครับ ไอ้นั้นก็คือโครงสร้างแล้วตะชาบูไม่ตะชาบูนะวิ่งอยู่ระหว่างฮารัมกับมักรุฮ์แล้วนี้ ถัดมาพี่น้อง รายละเอียดของงาน ชาบชิงกลอง เครื่องดนตรีต่างหลายเลย นี่ถือว่าเป็นที่ฮารัมอยู่แล้ว นอกจากกลองดุบพี่น้องไอ้กลองหน้าเดียวนั้น พี่น้องมาตีกลองหน้าเดียวใช่ไหม เด็กไม่นุกลาพี่น้องนะไม่มั่นมันลา ตั้งเครื่องดีดซี่ตีเปล่าพี่น้องตั้งคลุยตั้งกลองตั้งปีอันนี้ถือว่าฮารัมเนี่ย สองการแต่งตัวรัดรูปสำหรับผู้หญิง ถ้าลูดปากแดงปัดหน้าทาเกมโชว์ความสวยงามให้กับ ไม่ใช่มารมที่มองอันนี้ก็ถือว่าฮารัมละ เพราะนั้นโครงสร้างทั้งหมดสรุปแล้วพี่น้อง ให้ทำนั่นแหละพี่น้องนะ เดี๋ยวพี่น้องว่า ทำไม่ได้แล้วทำแหละ ทำอยู่แล้วเดินรอบหมู่บ้านเดินไปพี่น้อง แต่พี่น้อง จัดกระบวนการสิ่งที่ฮารัมเล่านี้ออกไป พี่น้องเดินธรรมดาก็ได้ถือปลายได้ก็ได้พี่น้องอินนามันมุมินูนะอิควะเนี่ย มุมินทางหลายต้อง เปรียบเสมือนพี่น้องปรองดองกัน ไอ้กลุ่มโนพี่น้องถือปลายเนาะไม่ฟังว่าอัตตอฮารอมินันอีมานบ้านเรือนต้องสะอาด ผมว่าคิดวิธีเปลี่ยนไหมในการเดิน อย่าเอาของเขาทางโดนเลยพี่น้อง อย่าเอาของเขาทางโดนเลย นะ เดี๋ยวว่าอย่าทำพี่น้องอารัมไม่ได้นี่อีซานะว่าไม่ค่อย มันเป็นไปไม่ได้อย่างเนาะทำและพี่น้องแต่ผมเสนอว่าเปลี่ยนรูปแบบวิธี นะไอ้ที่ถ้าลูดตัดจุดปัดนาท่าเกมนั้นพี่น้องเปลี่ยนไหม นะกระบวนการเดินของเราคลุมฮิญาบด้านนี้พี่น้อง รณรงค์ให้พี่น้องรักกันรณรงค์ความสะอาดของหมู่บ้าน เปลี่ยนวิธีไหมผมว่าอินชาอัลลอฮ์น่าจะดีกว่านี้ แต่เราส่วนมากเลียนแบบนะพี่น้องนู่นแล้วเปิดโทรศัพท์นู่นแล้วเดี๋ยวท่านนู่นก็ทำปันนี้พี่น้องเราก็มาทำกัน ลุดลอยตามกันไปที่นั่น เนาะการสรุปว่าทำและพี่น้องนะทำได้ไม่พรือแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบ วิธีการทำไหม อย่าทำให้เหมือนเพื่อนก็ทำ เนาะ วัลลอฮุอาลัม